เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ออกปฏิบัติการเผารังต่อหัวเสือที่ทำรังอยู่บนเสาไฟฟ้า กลางซอยพญาอนุชิต ซึ่งหวั่นทำร้ายประชาชนครับ เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ออกปฏิบัติการทำลายรังต่อหัวเสือณซอยพญาอนุชิต ชุมชนวัดสันเปาโล ทั้งนี้หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านในชุมชนดังกล่าว โดยบริเวณดังกล่าวมีรังต่อหัวเสือขนาดใหญ่ขนาดเท่าลูกฟุตบอล ทำรังอยู่บนเสาไฟฟ้าสูงจากพื้นดินกว่า ห้า เมตร ซึ่งในบริเวณดังกล่าวเป็นแหล่งชุมชน มีหอพัก ร้านค้าจำนวนมาก ซึ่งรังต่อนั้นได้เกิดขึ้นมาประมาณเดือนเศษ ชาวบ้านบริเวณดังกล่าวหวั่นเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับบุตรหลานหรือประชาชนที่พักแถวนั้น ยิ่งถ้าวันไหนฝนตกหรือลมแรง ฝูงต่อก็จะแตกฮือกันออกมาจากรัง ดังนั้นเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีที่รับคำสั่งจากนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ให้นำอุปกรณ์ทำลายรังต่อหัวเสือ รังดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาของประชาชน โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีต้องรอจนค่ำเพื่อให้ตัวต่อที่ออกไปหากินบินกลับเข้ารังจนหมดก่อน เพราะถ้าหรือตอนที่ตัวต่อยังไม่เข้ารัง เกรงจะโดนทำร้าย หลังจากค่ำและสังเกตเห็นว่าตัวต่อบินกลับเข้ารังหมดแล้วจึงเริ่มปฏิบัติรื้อรังต่อโดยเจ้าหน้าที่ต้องสวมชุดที่มิดชิดป้องกันตัวต่อต่อยเพราะต่อมีพิษที่รุนแรง บางคนมีอาการแพ้ เมื่อตัวต่อต่อยอาจเสียชีวิตได้ และได้ใช้ไม้ไผ่มัดผ้าแล้วราดน้ำมัน จากนั้นจุดไฟจนลุกโชน โดยใช้รถกระเช้ายกตัวเจ้าหน้าที่ขึ้นไปจัดการทำลายรังต่อหัวเสือที่กำลังพักผ่อนอยู่ภายในรัง โดยใช้วิธีอุดตามรูทั้งหมดเหลือเพียงรูเดียวเพื่อใช้ยาฆ่าแมลงฉีดอัดเข้าไป เมื่อตัวต่อถูกยาฆ่าแมลงฉีดเข้าไป ก็พยายามกันบินหนีออกจากรัง และจะถูกไฟที่เจ้าหน้าที่ใช้ไม้ไผ่มัดผ้าแล้วราดน้ำมันเผาดักไว้อีกทาง จนตัวต่อถูกเผาปีกไหม้ตกลงมาตายที่พื้นจำนวนมาก บางตัวที่ยังไม่ตายก็เดินอยู่บริเวณพื้นเนื่องจากปีกโดนไฟไหม้หมด ท่ามกลางชาวบ้านในระแวกดังกล่าวที่ออกมาดูการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรีในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ต้องกั้นผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ออกไปด้านนอก เพื่อความปลอดภัย และความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ จากนั้นใช้มีดและเหล็กแฉลงงัด แซะรังต่อหัวเสือให้พังตกลงบนพื้นด้านล่างจนสิ้นซาก ขณะเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เตือนประชาชนทั่วไปว่า หากพบเห็นรังต่อหรือสัตว์ปีกมีพิษ เช่น ต่อ ผึ้ง แตน มาทำรังข้างบ้าน หรือในชุมชน ควรออกห่าง ห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาด เพราะหากคนที่แพ้อาจมีอันตรายถึงชีวิตได้ และหากกลัวถูกทำร้าย ควรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาทำลายรัง เพื่อความปลอดภัย ห้ามทำเองโดยเด็ดขาด หากไม่มีความชำนาญมากพอครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับ สำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ